ส่วนตัวผมชอบผู้หญิงเจ้าเนื้ออยู่แล้วครับ
เข้าแล้วผู้หญิงเจ้าเนื้อมาแล้วพี่ต้องหนึ่งแล้วเจ้าเนื้ออวบๆไปหรอ
อวบๆอะไรเงี้ย <laughs> อวบครับ
แบบพี่ได้เลยใช่ไหมผมสั้นไหม
ผมสั้นผมต้องสีเทาด้วยนะครับ
พี่กำลังอยากจะได้อสังหาริมทรัพย์อยู่พอดีเลย
<laughs> ครับ
ต้องเก็บเงินขนาดไหนคะถึงจะได้30 ปีพอไหม
30 ปีก็น่าจะได้ครับ
เพราะว่าพี่คิดว่า7 ปีไม่น่าจะ
ครับ
ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม ต้องสั่งนะครับไม่สั่งไม่ได้แตงกวาพรหมจรรย์
Okay.
เพราะอะไรต้องเป็นพรหมจรรย์
เพราะพี่เป็นคนพรหมจรรย์ครับ
อ๋อ
เห็นว่ามาร์กมีเรื่องที่จะแบบว่ามีเรื่องที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะครับผมวันนี้จะมาพูดที่นี่ที่รายการนัดผู้มาแอบแซบ
ครับผม ใช่ครับ
พี่ตื่นเต้นนะเนี่ยพี่ตื่นเต้นคืออะไรครับผม
คือตอนนี้ผม
รายการนี้เป็นรายการสำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า 20 ปีขึ้นไป เพราะอาจจะมีเนื้อหา ภาพ หรือคำพูดจาที่ไร้สาระและหยาบคายบ้าง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ บอกไว้แล้วนะ ไม่ต้องมาเม้นด่านะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ มึงสิ สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรายการนัดผู้มาแอบแซบนะครับผมซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับผู้ดำเนินรายการครับผม Drink Tanachod ครับวันนี้นะครับดิ้งจะพามาที่ร้านเด่นร้านดังในจังหวัดอุดรธานีนั่นก็คือร้านตำแซบอุดรธานีสาขา 2 ครับและวันนี้นะครับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหนุ่มหล่อนะครับหน้าตาดีและที่สำคัญเขาทำงานจิตอาสาอีกด้วยนะครับจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวไปพบกันข้างในนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินกันเข้าไปข้างในเลยนะครับตามดิ้งมาเลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าของร้านสุดแซ่บของเราแล้วนะครับพี่บอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่บอลช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองเราครับ
ก็อยู่ในขั้นพยุงตัวไปเรื่อยๆครับตอนนี้สถานการณ์ก็เป็นเราก็รู้ๆกันอยู่ครับระบาดของโควิด -19 นะครับตอนนี้ก็มีมาตรการนะครับก็คือก่อนเข้าร้านเราก็มีสแกนไทยชนะนะครับแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือสำหรับลูกค้าครับผมแล้วก็เว้นระยะห่างระหว่างโต๊ะให้ลูกค้าเกิดความสบายใจที่ได้มากินส้มตำร้านเรา
ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญแล้วกัน
ต้องบอกว่านะครับนอกจากจะได้ความแซ่บแล้วนะครับยังได้ความปลอดภัยอีกด้วยดิ้งแนะนำที่นี่เลยครับตำแซ่บอุดรธานีครับ
เดี๋ยวเชิญน้องดิ้งโต๊ะนี้เลยนะครับ
ได้ครับผมเชิญ และตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับผมไปพบกับเขาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีค่ะ ให้น้องแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมมาร์ค Anuwat akkhamasao นะครับ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
23 ปีครับ
23 ปีนะครับแล้วก็ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับมาร์ค
ใช่ครับ ทำธุรกิจส่วนตัวครับผม
ธุรกิจส่วนตัวนี้เป็นธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ครับ
พี่กำลังอยากจะได้อสังหาริมทรัพย์อยู่พอดีเลย
ครับ
ต้องเก็บเงินขนาดไหนคะถึงจะได้30 ปีพอไหม
30 ปีก็น่าจะได้ครับ
เพราะว่าพี่คิดว่า7 ปีไม่น่าจะพอ
<laughs>
ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม แล้วด้วยความที่มาแบบว่าทั้งหล่อทั้งรวยอะไรอย่างเงี้ยครับปัจจุบันยังโสดอยู่ไหมคะ
ครับ ครับผม โสดครับ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
จริงไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เธอเขายังโสดอยู่แสดงว่าพี่นี่สามารถแบบว่าจีบได้ไหมครับ
ต้องลองดูครับ
สมัยนี้ต้องนะต้องลองดูหนูต้องลองดู
ต้องลอง
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
นะ สเปคสาวๆของมาร์คเป็นยังไงบ้างครับ
สเปคนี้ชอบส่วนตัวผมชอบผู้หญิงเจ้าเนื้ออยู่แล้วครับ
เข้าแล้วผู้หญิงเจ้าเนื้อมาแล้วพี่ต้องหนึ่งแล้วเจ้าเนื้ออวบๆเลยเหรอ
อวบๆอะไรเงี้ย อวบครับ
แบบพี่ได้เลยใช่ไหมผมสั้นไหม
ผมสั้นผมต้องสีเทาด้วยนะครับ
ต้องใส่เสื้อสีเขียวด้วยนะ เดี๋ยวขอถามก่อนว่าทำไมแบบด้วยความที่บุคลิกภาพรวมถึงอะไรต่างๆทั้งงานทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับทำไมมาร์กยังปล่อยให้ตัวเองโสดทุกวันนี้ครับ
ครับ ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีเวลาด้วยมั้งครับยังไม่ได้มองเรื่องนั้นเป็นหลัก
มุมมองความรักของมาร์คเป็นยังไงบ้างครับผม
ส่วนตัวผมมองว่าแบบความรักส่วนตัวถ้าเกิดอยากมีความรักนะครับอยากได้แบบความรักที่ไม่ทำให้เราเหนื่อยนะครับ
ครับผม ความรักที่ไม่ทำให้เราเหนื่อย่
ใช
พี่ไม่ต้องทำให้หนูเหนื่อยเลยนะพี่ทำให้หมดเลยมาร์คแค่อยู่เฉยๆ
<laughs> ให้ผัดกันเหรอครับ
ในสถานการณ์โควิดนี้ได้ทำอะไรไหมครับ
ปกติอยู่บ้านตลอดเลยครับก็ทำงานอยู่บ้าน
เป็น work from home เลยใช่ไหมครับก็เป็น
ใช่ครับ
work from home เลยเนาะนะครับหุ่นดีขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าต้องเป็นคนที่แบบชอบออกกำลังกายแน่เลย
ใช่ครับ
activity ในแต่ละวันหรือนะครับงานอดิเรกที่ชอบทำคืออะไร
ปกติชอบออกกำลังกายอยู่แล้วใช่
ตอนนี้ยิมปิดไปออกกำลังกายที่ไหนอะครับ
เล่นที่บ้านครับเป็นหลักส่วนมากจะเล่นที่บ้าน
ที่บ้านคือมีฟิตเนสเลยเหรอครับ
ก็คือออกกำลังกายแบบอยู่บ้านนะครับพวก indoor อะไรเงี้ยอยู่บ้าน
อ๋ออยู่ใน
ใช่
indoor เนาะ
ใช่ใช่ครับ
แต่พี่ชอบ outdoor นะ เพราะว่าพี่จะชอบแบบความแสงสีอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้ก็พยายาม
<laughs> อ๋อ
work from home เหมือนกันครับอยู่บ้านแล้วก็เวลาทำงานก็จะเป็นอยู่แค่ออฟฟิศอย่างเดียวช่วงนี้ออฟฟิศก็อยู่แยกกันเลยนะพี่อยู่คนเดียวตอนนี้เหงามาก
ครับ อ๋อ ใช่ไหมครับ
เหงาสุดๆนะครับ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าในขณะที่เราคุยกันนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตสั่งอาหารไปด้วยดีกว่านะครับมาร์คเคยมาทานอาหารที่นี่ไหมครับ
ครับผม เคยมาแล้วครับเคยมารอบหนึ่งแล้วครับ
พี่ก็เคยมาแล้วถ้างั้นพี่ขอสั่งนี้ก่อนเลย
อืม ปกติพี่ดินชอบทานอะไรครับ
ยำแซลมอน ยำแซลมอนที่นี่แซลมอนที่นี่เป็นคัดแบบคัดเกรดมากๆนะครับต้องบอกว่าคัดเกรดแบบมาอย่างดีเลยไม่เหมือนที่ไหนเพราะพี่ทานที่เนื้อแบบสดใหม่แล้วที่สำคัญคือไม่คาวด้วยนะครับผมอ่ะสั่งยำแซลมอนหนึ่ง
อ๋อ ครับ ใช่ไหมครับ อืม ใช่ครับ
ปลาร้ากุ้งหอยแครงหมึกต้องมา
ต้องสั่ง
ต้องสั่งนะที่ตำแซ่บอุดรสาขา2นะครับนอกจากจะมีอาหารนะครับส้มตำยำที่อร่อยแบบไม่เหมือนใครแล้วนะครับเรายังมีเครื่องดื่มต้องบอกว่าเป็นเครื่องดื่มที่มาแล้วต้องสั่งนะครับไม่สั่งไม่ได้
ครับ ครับ
Okay.
แตงกวาพรหมจรรย์
เพราะอะไรต้องเป็นพรหมจรรย์
เพราะพี่เป็นคนพรหมจรรย์ครับ
อ๋อ
แล้วมาจะทานได้ไหมครับเมนูนี้
ผมคิดว่าต้องอร่อยแน่เลยครับ
ต้องอร่อยแน่ๆนะครับและยังมีน้ำอีกมากมายนะครับใครนะครับที่อยากจะมาทานแบบพวกนี้นะครับสามารถมาได้ที่ร้านตำแซ่บอุดรสาขา2ครับเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่
<laughs>
11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับผมหรือจะเข้าไปดูในแฟนเพจของร้านได้นะครับชื่อว่าร้านตำแซ่บอุดร2หรือโทร 0803165978 ครับตอนนี้สั่งอาหารแล้วเดี๋ยวเรารออาหารมานะครับพร้อมกับไปสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับน้องกันต่อนะครับผม ตอนนี้อาหารของเรามาแล้วนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับเรามาชิมอาหารกันก่อนดีกว่า
ครับผม ได้ครับเดี๋ยว
ในขณะที่ชิมไปก็จะขออนุญาตสัมภาษณ์น้องไปด้วยนะครับผมเราชิมอันนี้ก่อน
ได้ เดี๋ยวผมตักให้พี่ดิ้งเลยนะครับ
ตักอะไรคะนั้นยำแซลมอน
ปลายำแซลมอนครับ
แซ่บเด็ดโดนที่นี่
ต้องลองเป็นเมนูที่ชอบมาก
ปกติตอนนี้ถ้าสมมติว่ายังเที่ยวได้อะค่ะปกติชอบไปเที่ยวไหนมากกว่ากันระหว่างทะเลหรือภูเขาหรือชอบเที่ยวแบบไหนครับ
ครับผม ปกติชอบเที่ยวภูเขาครับ
ชอบเที่ยวภูเขา
ใช่ครับ
ทำไมถึงชอบเที่ยวภูเขาอะคะ
สงบดีครับมันสงบแบบ feel แบบธรรมชาติดีชอบ
ใช่ไหม
feel ที่มันสงบ
อันนี้เลยจะขออนุญาตตักให้น้องนะครับ
ขอบคุณครับ
เมี่ยงปลาร้านะครับก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกนะครับแล้วก็มีหอยแครงนะครับตอนนี้ก็เป็น signature ของร้านลองชิมดูอร่อย
อืม
กินไปพร้อมกับยำแซลมอนนะครับ อร่อยมาก
อืม คือไม่คาวเลยครับ
ต้มนี่ของเด็ดของร้านเลยนะถ้วยใหญ่มากอะครับถ้วยใหญ่เยอะมากแล้วก็อีกอย่างนะครับก็จะมีปลาเผาด้วยมีไก่ทอดเกลือด้วย
เป็นไงครับ
อร่อยมาก
<laughs>
เข้าใจเลยว่าคนมากินทีละแบบ 4-5 จานอะต้องแบบนี้
อืม อืม
อ่ะอิ่มแล้วนะครับ
ครับผม
ขอพูดถึงน้องมาร์คหน่อยพี่ได้ติดตาม
ครับ
Facebook ของน้องนะครับล่าสุดเหมือนเมื่อผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาน้องได้มีโอกาสไปช่วยเหลือเด็กๆคนนึงนะครับเรื่องความเป็นมายังไงบ้างครับ
ใช่ คือวันนั้นไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตครับแล้วทีนี้ไปบังเอิญไปเจอลุงแกนอนอยู่ทุ่งศรีเมืองก็เลยไปซื้อขนมน้ำพวกขนมนมเนยให้น้องเขาเห็นแล้วมันหดหู่ครับก็เลยได้เข้าไปช่วยเหลือ
ก็เป็นกระแสเลยก็มีคนแชร์ช่วยเหลือเยอะแยะนี่แหละครับเรียกว่าคนไทยนะครับไม่ทิ้งกันนะคนไทยค่อนข้างที่จะมีน้ำใจมากๆนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างครับน้องสองคน
คือตอนนี้ได้ช่วยเหลือแล้วทางญาติเขาติดต่อรับตัวไปเรียบร้อยแล้วครับปลอดภัยดีครับผม
ปลอดภัยดีโอสุดยอดมากๆครับปรบมือให้หน่อยครับผม
ครับผม
เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อยากจะให้แบบว่าติดตามเนาะติดตามเพราะว่าเป็นสิ่งที่สถานการณ์แบบนี้นะครับเราก็ด้วยความที่ทุกอย่างมันก็แย่แหละแต่ว่าเราก็ต้องแบบมีกำลังใจ
ครับผม ครับ ครับ
ส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกันในสถานการณ์แบบนี้นะครับอยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม
เห็นว่ามาร์คมีเรื่องที่จะแบบว่ามีเรื่องที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะครับผมวันนี้จะมาพูดที่นี่ที่รายการนัดผู้มาแอบแซบ
ครับผม ใช่ครับ
ใช่เลยเหรอครับ
ครับ
พี่ตื่นเต้นนะเนี่ยพี่ตื่นเต้นคืออะไรครับผม
<laughs> คือตอนนี้ผมเป็น single dad อยู่ครับเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
จริงไหมคะ
ใช่ครับ
เลิ
<laughs>
ศเลิศตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้6 ขวบแล้วครับ
น้องอายุ6 ขวบ
ใช่ครับ
อยากให้เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็น single dad หน่อยครับว่าเราเป็นยังไงบ้างเทไหมนู่นนี่นั่นอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นมายังไงครับผม
ก็คือตอนนั้นคือตอนเรียนอยู่ครับตอนอายุ17อะไรเงี้ยครับใช้คำว่าตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ย
เอายังวัยรุ่นอยู่
ยังแต่ผมไม่เคยมองว่ามันเป็นความผิดพลาดนะครับคือก็ภูมิใจที่มีเขาได้เลี้ยงเขามาอะไรเงี้ยครับ
โหเลี้ยงเองมาเลยจนถึงตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้องกี่ขวบนะคะ
ตอนนี้6 ขวบแล้วครับ
และนี่นะครับก็เป็นเรื่องที่วันนี้เรามาพูดคุยกันแล้วก็มารับประทานอาหารกันนะครับที่นี่เลยนะครับผมเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะไปเล่นเกมกันกับน้องนะครับเพราะว่าหลังจากเล่นเกมเสร็จแล้วเราจะมีการทำโทษด้วยถ้าใครแพ้เนี่ยเราจะทำโทษด้วย
ครับผม ครับ ครับผม
โอเคไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวไปเล่นเกมกันค่ะ
โอเคครับ
เข้าสู่เกมของเรานะครับเข้าสู่เกมของเรานะครับเราก็จะเป็นเกมที่คนส่วนมากก็เล่นกันเยอะแยะมากมายนะครับพี่จะมีคำแต่ละคนมันจะมีคำหนูจะมีคำของหนูพี่จะมีคำพี่จะไม่เห็นคำของตัวเองแต่หนูจะไม่เห็นคำของตัวเองเหมือนกันนะครับ
ครับ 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 ครับผม
ใครที่สามารถทำให้คนคนนั้นนะครับพูดคำที่อยู่บนหัวของตัวเองได้ก่อนคนนั้นแพ้
อื ม
นะโอเคไหมไอ้คนนั้นชนะ
ครับผม
โอเคโอเคคนนั้นชนะนะมาพร้อมนะ
ได้ ได้
เริ่ม
พี่ดิงชอบผู้ชายหุ่นแบบไหนครับ
หุ่นผอมครับ
หุ่นผอม
ผอมผอมมากมาก
อ๋อผู้ชายแบบไหนกอดอุ่น
ผู้ชายแบบไหนกอดอุ่น
ครับ
ผู้ชาย ตัวใหญ่ เอาเรามา น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้83ครับ83นี่ต้องเป็นหุ่นประมาณไหนครับพี่ดิง
ต้องเป็นหุ่นประมาณ โต
อ๋อ
หุ่นล่ำ
อ๋อแล้วเขาเรียกแบบนึงว่าอะไรครับ
เรียกว่าปัง
อ๋อ
มีกล้าม
อ๋อ
เอาแล้วมาล่ะครับแล้วมาก็เดี๋ยวนี้ได้ออกกำลังกายไหม
ได้ออก
ก่อนออกกำลังกายได้ชั่งไหมครับ
ไม่ครับปกติไม่ชั่งเลยครับปกติก็ออกเลยใช่วอร์มเสร็จแล้วก็เล่นเลยครับใช่
ปกติไม่ชั่งเลย ปกติชอบกินน้ำอะไรครับ
ชอบกินน้ำเปล่าครับ
เราคิดว่าตัวเราเป็นแบบไหนเบาหรือว่าหนักหรืออะไรไหม
สมส่วนครับพอดี
สมส่วนพอดีเนาะ
ใช่ครับ
สมส่วนพอดีเลยเหรอครับ
ครับผม
จริงไหม
<laughs> จริงครับ
จริง <laughs> อ่ะทำพี่ต่อเสียสรุปเขาไม่บอกเลยเหรอว่าน้ำหนักเท่าไหร่
ไม่บอกครับ
เอาทำไมถึงไม่บอกบอกหน่อยน้ำหนักเท่าไหร่
No. ไม่บอกครับพี่ดิ้งมองผมว่าเป็นคนหุ่นประมาณไหนครับ
หุ่นหมี
<laughs>
แพ้เลยอ่ะ อ่ะโอเคพี่แพ้อ่ะ
ครับ
พี่จะให้หนูสั่งอะไรให้พี่ทำหนึ่งอย่าง
ให้พี่ดิ้งกินส้มตำดีกว่าครับของร้านตำแซ่บ
อร่อยเลยพี่ชอบ
<laughs>
แต่ว่าแบบไหนครับแบบเผ็ดๆอย่างนี้เลยเหรอครับ
แบบเผ็ดๆเลยครับเอาเผ็ดๆเลยพี่ดิ้งแซ่บอยู่แล้วต้องกินเผ็ดๆเลยครับ
อ่ะตักมาให้เลยครับอยากให้กินตรงไหน น้องเก่งมากเธอ พอแล้ว
ครับผม
เธอนี้มันตำพริกปะเนี่ย
<chuckles>
ให้กินแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
จริงไหมเนี่ย คุณพระ
<chuckles>
ให้กินแบบนี้เลยเหรอ Oh my god
<chuckles>
เราจะกินได้นะครับเพื่อแฟนรายการและเพื่อน้องมาร์คนะครับ
ครับผม
โอ้เผ็ดจัด
<chuckles> เป็นไงครับ <chuckles>
สุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้มาร์คฝากผลงานหรือว่าตอนนี้มีการทำอะไรอยู่ขายอะไรอยู่แล้วก็ฝาก
ครับ ครับ ครับ
Facebook ถ้าจะอยากติดตามมาร์คต้องติดตามที่ไหนอะไรยังไงครับผมเรียนเชิญเลยครับ
ติดตามผ่าน Facebook ได้เลยครับ Anuwat akkhamasao ครับผม
ตรงนี้นะครับขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับ
ครับผม <chuckles>
ถ้าใครอยากจะติดต่อซื้อขายอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจของน้องนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามน้องได้นะครับผมที่ Facebook ที่น้องกล่าวไปเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับตอนนี้เอาเป็นว่านะครับเราก็โอ้โห
ครับผม ครับ ครับผม <chuckles>
พอสมควรเลยนะแบบ
อิ่มเลยครับ
อิ่มกันแบบยิ่งใหญ่มากเลยต้องขอขอบคุณนะครับร้านตำแซ่บอุดรสาขา2นะครับผม
<chuckles> ครับ
อยู่ที่สี่แยกวิไลพระตรงนี้นะครับหาง่ายมากๆนะครับเปิดบริการตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะครับผมใครที่อยากมาทานนะครับส้มตำอร่อยแซ่บๆแล้วก็เป็นรสชาติที่แบบว่าต้องบอกว่า หนึ่งเดียว
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็รสชาติที่แบบว่าหาตัวจับยากเป็นเอกลักษณ์นะครับก็ให้มาได้นะครับที่ร้านตำแซ่บนะครับผมสาขาหนึ่งอยู่ที่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับตรงแยกพ่อกรมหลวงนะครับสาขา2นะครับสาขาที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่สี่แยกวิไลพระตำแซ่บนะครับหรือเข้าไปที่
เป็นเอกลักษณ์ ใช่ครับ ครับผม
Facebook ร้านตำแซ่บอุดร2นะครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครั
ครับผม ขอบคุณครับ
บปิดท้ายนี้ครับขอบคุณนะครับหน้าผมสวยๆนะครับจากน้อง Tar Make Up นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้ให้นะครับใครที่อยากจะแต่งหน้าสวยๆนะครับก็คือทีมของอัยรานั่นเองนะครับผมต้องลากันแล้วพบกับเราในครั้งหน้ากับรายการนัดผู้มาแอบแซบในครั้งหน้าจะไปที่ไหนและไปเจอใครต้องรอติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ